สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเขาทำอะไรกันวันนี้ เดี๋ยว วันนี้เขาทำอะไรกันนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้ จะพาไปดูพี่เขาเปลี่ยน วันนี้เปลี่ยนอะไรกันครับช่าง
ไอ้แก
นี่
ใครตัดหน้าหมาให้
วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู
ตัดหน้าหมา
ช่างศักดิ์ ช่างศักดิ์อะไรนะครับ ช่างศักดิ์อะไรล่ะ
ซักประจวบซักประจวบ
นี่ ศักดิ์ประจวบ วันนี้เดี๋ยวพามาดูช่างศักดิ์ประจวบทำรถเกี่ยวไว้รอด้วยนี่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูโอ้ทำไมมันมืด นี่
บอกฝนตกแล้วเขายังดี
พาไปดูช่างศักดิ์ประจวบทำรถเกี่ยวอีกหนึ่งคันอันนี้รถของเสี่ยรถ อะไรวะ ทำ
มันไล่ยน
<laughs> ชื่อเฟซเขาอะไรนะ
ภูธร
อันนี้เสี่ยรถภูธร เขาทำ หล่อแท็กนี่ฮะใช่ไหม ใช่ไหมเขาเรียกอะไร
เปลี่ยนโซ่
เปลี่ยนโซ
เปลี่ยนซีนกุ๊บ
ปีนี้เขาดาวโซ่ใหม่เลยเขาบอกว่าโซ่เก่ามันไม่เท่ว่ะ ปีนี้ได้เปลี่ยนโซ่สองคาง ลงทุนปีนี้เขาดีดี ใครจะลงมาก็ลงมาเด้อแต่ว่าได้กักตัว14 วัน
อย่าลงมาสงสารฉันเถอะ
<laughs> อย่าลงมาเด้อสงสารพวกฉันเถอะ เขาปีนี้มีแต่ดีๆ วันนี้ก็จะไม่มีคลิปอะไรลงแล้วก็จะมาหาช่างทำรถเกี่ยว วันนี้ได้เกี่ยว ได้เปลี่ยนโซ่
เปลี่ยนซีนกุ๊บ
จะเขาเรียกอะไรดูเรียกอะไรนะ
ดีบุ๊ก
นี่น่ะมาทำอะไรนี่น่ะ ฮะน้องออกัส น้องออกัสมาทำอะไร
เวิร์กเนี่ย
ละเวิกละเวิกละเวิกเนี่ย จะโดนลิขสิทธิ์แม่ละเวิกนี่
บอกเขาออกมาขั้นหนึ่งวะ
จอดอยู่ต้นปะกอน
นี่แหละ นี่ภาคเราเนี่ย
ก็คืองาน
ดูสภาพ โอ้โหสภาพนี่เอาคืนไม่ได้เลย
ใหม่แล้ว ตัวเก่าได้เรา เขาบอกเป็นสายเดียว
เศรษฐกิจไม่ดีต้องใช้คุ้มหน่อย
2 ปีที่แล้วลงเกี่ยวเขา ลงเกี่ยวเขาน้ำแห้ง ปีนี้ลงเกี่ยวเขาน้ำท่วม
มือไม้กัน
โอ้ อุปกรณ์ อันนี้ชกไปขายไม่ได้เด้อ เดี๋ยวจะมีใส่
มือไม้กันแล้ว
ว่าฝนรถกระจอดเต็มบ้านเลยจักกระรถอะไรตะรถอะไร เขามาดูแล้วก็ ติชมได้ ใครจะหาก็มาหาได้เด้อ รถเกี่ยว มานัดการช่าง อู่นี้ มีแต่คนขับหล่อๆว่ะเสียงว่ะ
ตัวอย่างนั้นดิ
คุณภาพดี เกี่ยวแล้ว
แต่มันมิดอยู่ไหม
ได้ดี
มันจะเข้าห้อง
นี่โฆษณาอีก อันนี้เขาไม่ได้มาสปอนเซอร์ดอกเด้อ
ถ้าไม่เข้าจะเด้งออก
คนร่วง
เขาเลยใส่กาวไว้
ข้าวออกตูดไม่มีมีแต่ข้าวรีบ
มีคนไม่รู้ใส่ตรงเย็นไม่เด่น มันต้องใส่พร้อมกันเข้าไปเลยนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ